เลขใบนี้นะครับผมคนที่ได้เงินรางวัลเนี่ยต้องเป็นคุณทิธารัตน์นะครับผมโดยมังกรฟ้าเนี่ยจะเป็นคนท้าเราียกว่าสำรองเงินรางวัลให้ไปก่อนนะฮะแล้วใบนี้มังกรฟ้าก็จะนําไปขึ้นเงินรางวัลที่กองสลากนะครับผมหลักฐานมันก็อยู่ในโทรศัพท์เรามันขึ้นมันมีทุกอย่างอะ่ะทุกคนเป็นสักขิีพยานยืนยันนะครับว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของพี่เขามามังกรฟ้าเนี่ยเราได้เลขที่เราถูกใจได้เลขที่เราแบบเลือกได้ตามสบายไม่ต้องไปเดินนู่นเดินนี่ได้เลย คือมีการสร่ง SMS มาให้เพื่อยืนยันแล้วการที่เข้าไปดูเอสเซเมก็คือต้องใช้รหัสของเรารซึ่งเรารู้คนเดียวอ่าก็เนี้ยก็สร้างความมั่นใจว่าเออโอเคนะเขาทำงานดีแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่สามารถที่จะตามสืบได้ก็คือในกนรณีถ้ามีปัญหาเนี่ยเราก็เอาเอกสารเนี้ยไปยื่นเรื่องแจ้งความอะไรก็ได้ไงม,มันก็เลยมั่นใจครับ